สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีมีน มีนเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายนธาตุน้ำปลายธาตุมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะอ่ะเรามาดูคุณมีนกัน รักโดยรวมเอ้ยดวงโดยรวมนะคะไพ่สลับกันได้ด้วย เป็นเรื่องราวของความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ รักที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครมีความรักดีๆเข้ามาดูอาจจะบอกว่าไม่ตรงอาจารย์ฟังไม่รู้เรื่องงง <laughs> ไม่แปลกค่ะ เพราะว่าความรักของคุณปกติดี <laughs> แต่ถ้าใครคนไหนที่มีความรักที่มันวุ่นวายปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ใครเข้ามาชมรับฟัง อาจจะตรงมากๆก็ได้นะคะอ่ะคุณมีนขอดูคุณหน่อยช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องนะ คุณมีน คุณมีน ดวงคุณเป็นอย่างไร สิบไม้ โอ้ ช่วงนี้แบกมาก แบกหนักมาก แบกเยอะมาก หนักขนาดนั้นเลยเหรอคุณมีน อันเหนื่อยอีกต่างหาก ทั้งแบกไม่พอมันเหนื่อยอีก แบบสิบไม้ เก้าไม้ อ่ะ Knight of Cup The Tower อ่ะ เกือบจะได้เลิกกับใครแล้วเนี่ย หรือได้เลิกแล้ว เลิกยัง The World อ่ะ คุณมีน ช่วงนี้คุณ มีเรื่องราวของความหนักอึ้ง <laughs> หนักจนไหลสุดเลย อ่ะ แบกอะไรนักหนา แบกเยอะแยะมากมายเลย ปัญหาแบกอยู่คนเดียว ปัญหาเยอะแยะมากมายหลายทิศหลายทางฉันรับอยู่คนเดียว เจออยู่คนเดียว ปัญหาอยู่ที่ฉันคนเดียวนะคะ เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อย แต่คุณมีนสู้ไหวค่ะ เข้มแข็งมากและอึดมากๆนะคะ ยอมใจคุณมีนเลยช่วงนี้ อึดจริงๆนะคะ พยายามทำดีให้คนรักเห็น ไม่ว่าอะไรก็ช่าง คือเขาเรียกว่า ฉันไม่ว่าไม่ว่าจะเจออะไรก็ช่าง ฉันสู้ไหว รับได้หมด นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีนตายไม่ได้ค่ะ <laughs> มีนตายไม่ได้ค่ะ มีนภาระเยอะมาก ตายไม่ได้ช่วงนี้นะคะ สู้นะคะ ช่วงนี้คุณมีนอาจจะเหมือนคนที่กำลัง อ่า ดิ่ง ดิ่งลงที่ลึกอ่ะ เหนื่อยมาก ปีนขึ้นจากปล่องภูเขาไฟ แบบโคตรรันทดหดหู่นะคะ แต่คุณมีนเก่งมากๆ สามารถทำได้ แก้ไขปัญหาได้ดี ที่เจออยู่ตอนนี้นะคะ คุณสามารถแก้ไขปัญหาปัญหานั้นได้ดี ทำทุกอย่างออกมาดีนะคะ เกือบแล้วเชียว เกือบจะมีการสูญเสียอะไรสักอย่าง แต่ด้วยความชาญฉลาดของคุณมีน แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดีมาก จะค่อยๆคลายออกจางออกกับปัญหาที่เจอหนักๆอยู่ตอนนี้มันจะค่อยๆออก แต่คุณมีนเป็นคนมีสติ คิดได้แก้ไขปัญหาเป็นนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าพอแก้ไขผ่านตรงนี้ไปได้ คุณมีนจะดีมากๆ ชีวิตจะมีความรุ่งเรืองและก้าวหน้ามีความสุขมากๆ แต่ให้คุณฝ่าฟันตอนนี้อีท่านอีเจออยู่ตอนนี้ให้ได้นะคะ เจอหนักมาก บางคู่อาจจะถึงขนาดเลิกลากันไปแล้ว <coughs> ออยขออภัยค่ะ แต่บางคู่ เป็นช่วงที่กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อเรื่องราวของความอยู่ต่อหรือจะเลิกดีนะคะ แต่คุณมีนยังพยายามที่จะประคองและเอาอยู่ เอาอยู่ได้นะคะ ประมาณนั้นอะดูความรักคนรักของคุณมีนที่มีปัญหาที่มีประเด็นกันอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไร แปดถ้วยอ้าวจะมีเกณฑ์การเดินออกเดินจากความสัมพันธ์จริงๆนะ Eight of Eight of Swords สองเหรียญ อืม แปดดาบ แล้วก็ห้าถ้วย เขามีเรื่องราวของ มีเกณฑ์เดินออกเดินจากความสัมพันธ์ มีเกณฑ์จะเลิกลา มีเกณฑ์จะไปจริงๆ แต่ด้วยความที่ Eight of Swords สู้ปัญหา ไปด้วยกัน คุณมีนอย่างที่บอกเป็นคนเก่งแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดีมาก คุณมีนพยายามที่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คนรักกลับมา ยอมทุกอย่างแม้กระทั่งยอมทิ้งอะไรบางอย่างเพื่อแลกเปลี่ยน ให้เขากลับมา เขากลับมาด้วยความรู้สึก อึดอัด หนักใจ และเสียใจมากๆกับสิ่งที่เขาได้กระทำลงไป ทำให้คุณมีนต้อง ยอม ที่จะกลับมาหาเขาแล้วก็เอาเขากลับไปในสถานการณ์ที่ยอมทุกอย่างเขาเสียใจมากๆการที่เขาจะเดินออกไปไม่ใช่เขาไม่รักคุณมีนนะ ความรักของเขาที่มีต่อคุณมีนแล้วสิ่งที่เขาทำให้คุณมีนเจ็บนั่นแหละคือสิ่งที่เขาไม่กล้าสู้หน้าและไม่กล้าที่จะอยู่กับคุณมีน รู้สึกว่ามันมันเกิดความเสียใจมากๆแล้วฉันไม่น่าทำเลยฉันทำผิดพลาดต่อเธอมากๆอะไรประมาณนั้นนะคะมีเรื่องเงินเรื่องทองที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนแก้ไขการเงินกันด้วยนะคะเกิดขึ้น ทั้งเรื่องราวของความรักที่เสียใจเรื่องราวของการเงินที่มีปัญหาติดขัดที่ต้องหมุนเงินแล้วก็มีเรื่องราวของความอึดอัดที่ไม่เข้าใจกันนะคะแต่คุณมีนสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ดีนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอ่ะที่ผ่านมา ทั้งคู่เป็นอย่างไร มีปัญหาเรื่องเงินจริงๆนะเนี่ย Knight of Pentacles อ่าเรื่องราวของความซื่อสัตย์ซื่อตรง The Justice เรื่องราวของความยุติธรรมซื่อสัตย์ซื่อตรงความไม่ไม่ซื่อตรงต่อการเรื่องการเงินด้วยก็ได้มีการฟ้องร้องหรือมีคดีความเรื่องราวของการเงินเกิดขึ้นมีการแก้ไขปัญหาเรื่องราวของกันและกันนะคะทำให้ในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือแก้ไขอะไรสักอย่างให้มันดีขึ้นเรื่องราวของเก้าเหรียญคือคนคนหนึ่งที่มีความสามารถเรื่องการเงินการทองอีกคนคนหนึ่งค่อนข้างที่จะมีปัญหาติดขัดจึงทำให้คุณสองคนมีปัญหาเรื่องเงินกันด้วยและเรื่องราวของความรักที่ไม่เข้าใจกันด้วยนะคะปัญหามันเลยเกิดเพราะว่าอีกคนไม่ยอมพูดนะคะไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกไม่ยอมเจรจาจึงทำให้เรื่องราวมันเกิดแบบนั้นนะอ่ะทีนี้ บางคนอาจจะเจอเรื่องราวฟ้องร้องด้วยนะคะ ฟ้องร้องอะไรสักอย่างกันตรงนั้น อ้าวอาทีนี้ขอดูคุณมีน ถ้าคุณมีนพูดได้บอกได้คุณมีนจะบอกคนรักว่าอะไร เจ็ดดาบ อืม Queen of Swords แน่แน่เออ The Hermit นี่ เข้าไปเป็นไงมั่ง <laughs> The High Priestess แล้วก็เจ็ดถ้วย อ่ะ คุณมีนบอกว่าอย่านะ อย่า อย่าได้ทำอะไรที่มันเป็นแผนการวิธีการหลอกล่อลับหลังหรือทำอะไรแอบแฝง มีแผนทำอะไรลับหลังฉันหรือทำอะไรที่ไม่บอกกล่าวฉันอย่า อย่านะ เพราะว่าฉัน <laughs> ฉันมีครูบาอาจารย์ ฉันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเฝ้าคอยช่วยเหลือและคอยบอกกล่าว ฉะนั้นคุณมีนอย่าได้เข้าใกล้เขาเขาคือลูกพระเจ้านะคะ คุณมีนลูกพระเจ้านะคะ เออ อย่าเข้าใกล้พลังงานของมีนเซนดีมากๆนะคะ เขาน่าจะรู้เรื่องราวก่อนหน้า มีนบอกว่าฉันรู้เรื่องราวก่อนหน้าแล้วแหละ แค่ไม่พูด แค่อยากจะให้คุณน่ะ เอ่ยออกมาให้ฉันฟัง ฉันน่าจะพอจะเข้าใจแหละ แล้วก็พอจะรู้แค่ไม่อยากให้เธอหลอก และไม่อยากให้เธอปิดบังเรื่องราวต่างๆ มีอะไรให้คุยกันบอกกันนะคะ แล้วเขาก็จะแก้ไขปัญหานั้นได้ดี เพียงแต่คุณก็ต้องบอกเขา เหมือนคุณต้องบอกเขาอะคุณมีนเขาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดี ไม่ต้องห่วง แก้ไขได้ ทำได้ ผ่านมันไปได้ แต่ต้องคุยกันบอกกัน ไม่ใช่ คุณเล่นมาแอบทำอะไรลับหลัง สุดท้ายมันก็ไม่พ้นอยู่ดี มันก็เกิดความเสียใจเสียความรู้สึก แต่ด้วยความเป็นคุณมีน มีนเป็นคนที่รักครอบครัวมาก เป็นคนที่รัก ดูแลคนรัก ดูแลครอบครัว ดูแลทุกคนได้ดีมากๆ ฉะนั้นเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวหรือความรักของเขาไปต่อได้ แล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรอย่าแอบซ่อนอีกนะคะ มีนบอกคนรักว่ามีอะไรอย่าอย่าแอบซ่อนอีก อย่าปิดบังอีก มีอะไรก็บอกตรงๆ แม้กระทั่งเรื่องราวของอะไรที่อยู่ในใจของคุณ ฉันสามารถที่จะอ่าพอที่จะมีเซนส์หรือสื่อได้ เพียงแค่อยากให้คุณบอกออกมาตรงๆแค่นั้นแหละนะคะ ประมาณนั้น มีนบอกคนรักนะ เออ อย่าไปปิดบังเขาเลย มีอะไรบอกเขาตรงๆนะคะ เขาแก้ไขสถานการณ์ได้ ไม่มีปัญหา คุยกันดีๆ ด้วยเหตุด้วยผลนะ อ่ะทีนี้ขอดูซิว่า ถ้าคนรักของคุณมีนพูดได้บอกได้จะบอกว่า The Moon อ๋อ The Chariot Knight of Swords Knight of Wands เด็กเหรียญ คือจริงๆก็ไม่ได้ว่าจะแอบซ่อนอะไรหรอก แต่ด้วยความที่ว่า ความมันดันแตก เพราะความพลาดของฉันเอง เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องการงาน เรื่องสิ่งที่ฉันได้ทำพลาดลงไปนั่นแหละ ฉันพยายามจะแก้ไขแล้วก็จัดการมันอยู่ แต่ด้วยความที่ว่า มันดันมาเป็นความแตกก่อน เพราะว่าเซนส์เธอนั่นแหละ เธอเป็นคนที่เซนส์ดีจริงๆ ก็ มันก็เลยทำให้เธอได้รู้เรื่องราวนั้นก่อนที่ฉันจะแก้ไขได้ มันก็เลยเป็นปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องความรักนะคะ เพราะว่าตัวของคนรักของคุณมีน เขามีความหวาดระแวงหรือไม่เชื่อใจอะไรสักอย่างอยู่ แต่ด้วยความเซนส์ดีของคุณมีน จึงทำให้คุณมีนจับได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ประมาณนั้น เขาก็ไม่ได้อยากปิดบังคุณหรอก แต่ว่าเขาจะแก้ไขอยู่ แต่มันแก้ไขไม่ทันคุณจับได้ก่อน เออ ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้ขอดูซิว่าเรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป สเตนอ่ะ <laughs> เออ สามเหรียญ แปดไม้ The Hangman เก้า ดาบ คุณสองคนมีเกณฑ์จะได้ร่วมลงทุนทำอะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่งนะคะ เปิดกิจการเปิดงานทำธุรกิจอะไรสักอย่าง หรือถ้าทำไปแล้วก็กำลังจะเดินหน้าไปในทิศทางที่ดี แต่ให้คุณสองคนร่วมมือกันทำตรงนั้นให้ดีนะคะ ช่วยเหลือกันบอกกล่าวกันมีอะไรคุยกัน อย่านิ่งเฉย อย่าเก็บทุกเรื่องไว้ในในใจของตัวเองเป็นความลับไม่ดีนะคะ พูดได้บอกเคลียร์ได้เคลียร์แก้ไขในสถานการณ์ของกันและกัน ร่วมกันลงลงงานลงการที่กำลังจะทำด้วยกัน กำลังจะสร้างอะไรด้วยกันเนี่ย เต็มที่นะคะทำได้อย่าคิดมากอย่าคิดเยอะ เพราะว่า ถ้าคุณสองคนร่วมมือทำด้วยกัน คุณสองคนจะเดินหน้าไปในความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ ประมาณนั้น ไปได้แล้วก็ดีมากๆ เพราะว่าคู่ของคุณเป็นคนเก่ง นะคะ เป็นคนเก่งสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดี ร่วมกันทำงานได้ดี แต่ต้องทำร่วมกันนะคะ จะเดินหน้าไปด้วยกันได้ดีเลย อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ อันนี้คือเรื่องราวของคุณมีนและคนรัก แต่ถ้าคนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอาจารย์ตอนนี้มันเลิกไปแล้วว่ามันออกไปแล้วว่าไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยให้เขากลับมาแก้ไขสถานการณ์นั้นได้ ถ้ามันไม่รุนแรงเกินไป แต่ถ้ามันแรงเกินไปก็ต้องดูที่สถานการณ์ของคุณ อันนั้นดูดวงส่วนตัวก่อนแล้วเรามาแก้ไขกันนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้ที่เบอร์โทรไลน์นะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะ โปรโมชั่นกลางวัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระ ถ้าใครต้องการดูดวงทักหาอาจารย์ได้นะคะสำหรับคุณมีนคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วขอบคุณทุกทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในช่องให้อาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ